การธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีกเช่นเคยวันนี้เป็นวันที่เก้าของเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันโกน เป็นขึ้นสิบสี่ค่ำของเดือนสิบเอ็ดนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะ ก็เนื่องด้วยกิจกรรมหลายๆอย่างที่มีเกิดขึ้นนะวันพรุ่งนี้ ก็เชิญชวนญาติโยมทำบุญตักบาตรแต่ละวัดของตนของตน ที่วัดป่าหนองไข่นกก็จะขอเชิญชวนญาติโยมตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งข้าวสุกด้วยนะช่วงเช้า นะก็จะจัดกิจกรรมที่ศาลาอุโบสถนะ เพื่อจะได้ระดมทุนไป ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าเรานะตามเหตุตามปัจจัยที่มีนะ นี่ก็ได้กองทุนจากหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตมา ได้ส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบสามสิบ กว่าถุงอยู่นะ อันก็วันออกพรรษา ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาทำบุญกันที่วัดป่าด้วย ส่วนวันที่สิบเอ็ดตักบาตรเทโวเราจะไปร่วมกิจกรรมขับเคลื่อนพลังบวร นะชุมชนคุณธรรม ด้านธรรมวิถีไทยคือตักบาตร เทโวที่วัดโพสีบุญเรืองหรือที่วัดบ้านบกนะ คณะสงฆ์ทางตำบลก็จะไปร่วมกันนะ ญาติโยมทั้งหลายที่ใกล้ที่ไกลได้รับทราบนะถ้าเดินทางสะดวกก็ขอเชิญชวนมาทำบุญกันในวัน ในวันออกพรรษาด้วยแล้วก็วันตักบาตรเทโวที่วัดโพสีบุญเรืองนะ ในวันนี้นะก็อยากจะพาท่านมาศึกษา ในความจริงที่พระเจ้าทรงตรัสเรื่องอริยสัจสี่ นะเป็นสิ่งที่คงที่ไม่รู้จักเปลี่ยนตัว ทำไมพระเจ้าทรงตรัสเรื่องนี้ตลอดตลอดเลยว่าภิกษุทั้งหลายเธอจง นะทำความเพียรทำโยคกรรมให้เห็นว่านี่คือทุกข์นี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ นี้ทางดับของทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์พระองค์จะทรงตรัสเรื่องนี้มากบ่อยนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำความเพียรไม่ฝึกสมาธิไม่จะเดินสมถภาวนามันจะไม่เห็นทุกข์จะไม่เข้าใจว่าเหตุของทุกข์จะไม่เข้าใจว่าทุกข์มันดับจะไม่รู้วิธีออกเลยนะนั่นพระเจ้าจึงตรัสว่านี่เป็นป้อมปราการใหญ่ มีความจำเป็นต้องให้รู้อริยสัจสี่ นะพระองค์ทรงสอนตรัสภิกษุภิกษุเธอสงสารใครสงเคราะห์ใคร ถ้าญาติคนนั้นสายโลหิตคนนั้นพอจะเชื่อฟังเธอก็ขอให้เธอบอกให้เขาเข้าใจ และรู้อริยสัจสี่นั่นแหละก็เพียงพอเราจะทำให้เขาพ้นจากทุกข์อย่างเงี้ย ในวันนี้เรามาศึกษาตรงประเด็นนี้พระองค์ทรงตรัสจากอริยสัจจะโปรดเล่มที่หนึ่ง ได้ทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย มีของสี่อย่างซึ่งคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความเป็นความเป็นโดยประการอื่น ของสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่าของสี่อย่างนั้นคือนะ ความรู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็น ความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ทั้งสี่อย่างนั้นเป็นของคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นของสี่อย่างที่คงที่ เป็นไม่เปลี่ยนแปลงจากความคงที่ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิดนะ ทรงบอกอย่างนี้นะเราทั้งหลายก็กลับมาดูทำให้มันเห็นทุกข์ให้ได้ จะเห็นทุกข์ให้ได้มันต้องทำความเพียรนะ ไม่ใช่เห็นทุกข์เพราะจมอยู่กับทุกข์นะมันมันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย ฉะนั้นเราต้องทำยังไงให้เห็นทุกข์ให้ได้ด้วยการทำโยคกรรมคือ เดินจงกรมสลับนั่งนั่นเองอย่างเงี้ย อันประเด็นอย่างเนี้ย เราก็กลับมาดู ในหมวดแห่งทุกข์เนี่ยท่านผู้รับชมทั้งหลายเอ๊ะเราจะเห็นทุกข์ยังไงแล้วพระองค์ทรงตรัสมันไม่เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนแปลงมันคงที่ เรากลับไปดูทุกข์คือการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจนะการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านี่แหละเป็นทุกข์เห็นไหม โยมจะเกิดมาอีกกี่หมื่นกี่แสนล้านปีถ้ามีเกิดมันก็มีแก่มีเจ็บมีตาย มีการร้องไห้พัดพรากเข้าโศกเสียใจล่ำไรลำพันธ์มันมีอย่างนี้ มันไม่เปลี่ยนแปลงเลยแล้วพุทธองค์ทรงตรัสนี่แหละภิกษุทั้งหลาย เราเห็นความจริงอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะเธอจะไปเกิดในที่ไหนๆเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยก็ตาม ล้วนแล้วก็ตกอยู่ในความทุกข์ดังนี้นะนี่แน่มันไม่เปลี่ยนแปลงโยมถ้ามีเกิดก็จะมีแก่เจ็บตายอย่างนี้อย่างเงี้ยมันคงที่ เราก็ไม่มีอะไรมาทำให้มันเป็นอย่างอื่นได้เลย กับสภาวะของการเกิดพระองค์ทรงตรัสในเรื่องนี้ เป็นของตรงจริงโยมสังเกตดูเอา พระองค์ทรงยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดของรูปเนี่ย การเกิดของรูปทั้งส่วนที่เป็นวัตถุก็ตามเป็นต้นไม้ภูเขาก้อนหินแผ่นดิน นะก็ตามมันเกิดขึ้นมันยังมีการเสื่อมไปมันมีการเป็นไปอย่างอื่นนะ โยมสังเกตดูเอาที่นี่แต่ก่อนเป็นแม่น้ำเป็นห้วยลำคลองหรือตื้นเขินไปนะ หรือเปลี่ยนไปเป็นคอนโดเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นใช่ไหม แต่ว่า <coughs> หลักความจริงที่มันมันคงที่ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่อย่างเงี้ย ในสภาพของขันธ์นะแต่สภาพความจริงของพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าที่ใดมีเกิดที่นั่นก็ จะเป็นอย่างนี้แหละจะเป็นของมันอย่างนี้นะ รวมไปถึงวัตถุสิ่งของถ้ามีเกิดแล้วแก่เจ็บตาย พลัดพรากเปลี่ยนไปตามตามเหตุของมันนั่นแหละแต่ว่าสภาพที่มันไม่เปลี่ยนก็คือเมื่อมีเกิดแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย นะเข้าใจเรื่องทุกข์เมื่อมีเกิดแล้วแก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักของมันจะมีของมันอย่างนี้ แล้วก็สิ่งนี้ก็มีอยู่นะคงจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามนะ และเหตุของทุกข์เนี่ย นี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ตัณหาไงตัวตัณหาคือความ ความอยากนะ อยากในกามตัณหาในกามตัณหาในภพตัณหาในการออกจากภพ ในสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย ถ้าหยุดปรารถนาหยุดความคิดที่จะเป็นนู่นเป็นนี่นะมันก็จะ ดับทุกข์นะ ดังนั้นการดับของทุกข์ก็คือดับตัณหานั่นเองนะ ดับความแสวงหาไม่ว่าจะเป็นทางจิตทางกาย พอแล้วที่อยากจะเกิดไปเป็นอะไรอะไรเพราะพระพุทธเจ้านี่ทรงเห็นการปริวัติของกายเห็นปริวัติของจิตโอ้ยการเกิดเนี่ยมันไม่ดีเลยมีแต่ ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเอาแล้วไม่ต้องเกิดเนี่ย จนพวกฤาษี ทั้งหลายก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นก็เอามาเพ่งอยู่ที่ฌาน แต่ฌานมันก็ดับ ถึงจะเพ่งได้ห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนในสุดก็ต้องออกจากฌานฌานมันก็ดับเห็นไหมฮะ อันพระเจ้าว่าต้องเข้าใจสภาวะเกิดดับ แล้วก็เห็นตามสภาวะตามความเป็นจริงเอ้ามันมีสิ่งนี้สิ่งนี้ก็มี แล้วก็ไม่ได้ไปดีใจไม่ได้ไปเสียใจกับสิ่งที่มันมีมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นทางสายกลางละ แล้วเราก็เดินตามมรรคมีองค์แปดได้ละเมื่อเราละ ตัณหาละความอะไร ละละความรักความกำหนัดยินดีในสิ่งทั้งหลายได้ ตัณหามันก็จะดับ เมื่อตัณหาดับก็แสดงว่าเดินตามมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิเห็นชอบนะ ก็ดำริชอบดำริในการออกบวชดำริในการไม่พยาบาท ดำริในการไม่เบียดเบียนก็เข้ามรรคมีองค์แปดเลย นี่ก็ดับไม่เหลือของทุกข์นะ อันนี้เราต้องศึกษาแล้วก็ท่านทั้งหลายก็ควรจะทำความเข้าใจ พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งสี่อย่างนี้คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่ ก็คือการเกิดการดับนั่นเองแบ่งเป็นสองกลุ่มทุกข์กับสมุทัยนี่เป็น เป็นเรื่องของการเกิดนะส่วนดับก็ นิโรธนะกับทางออกจากทุกข์นะมรรคแปดนี่เป็นสายดับอย่างเงี้ย อันเนี้ยหลักอย่างเนี้ย พระองค์ทรงให้เห็นความให้เห็นให้ ให้รู้จักตามความเป็นจริงนะ ไม่งั้นเราก็ปรารถนาเกิดอยู่ตลอดเมื่อเกิดที่ไรโยมก็ต้องแก่เจ็บตายอย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วมันจะมีที่ไหนที่ไม่แก่เจ็บตายพระเจ้าว่า นิพพานนั่นแหละ คือการปล่อยวางความ ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางความรู้สึก รักรู้สึกพอใจในสิ่งนั้นอันนี้เนี่ยพ้นทุกข์แน่นอน นั่นจะฝึกไปถึงตรงนั้นทำไงล่ะเพราะเราก็ยังมีตัวมีตนยังรักยังห่วงผูกพัน พระเจ้าถึงจะรักจะห่วงผูกพันไงในที่สุดกายนี้ก็เป็นไปเรื่องของกาย ถึงจะยึดมั่นถือมั่นยังไงจิตนี่ก็ไปในเรื่องของจิต ไม่เชื่อโยมก็ลองนั่งสมาธิดูแล้วบอกว่าจิตอยู่กับลมแล้วก็สั่งไม่ได้เดี๋ยวจิตก็ไปแล้วไปเรื่องอื่น อ้าวเราสั่งกายว่าขอให้จิตนี้สั่งกายว่ากายนี้อย่าแก่อย่าเจ็บฟันอย่าหลุดผมอย่างงอกหนังอย่าเหี่ยว อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าตายก็สั่งไม่ได้กายนี่ก็ไปเรื่องของกายอีกเนี่ยพอถึงเวลาก็ต้องเจ็บต้องแก่ต้องตาย หรือบางคนอาจจะไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อแต่ก็ตายอย่างเงี้ย นี่เป็นเรื่องความจริง นั้นอาตมาได้กล่าวเรื่องนี้หลายรอบหลายครั้งด้วยกัน นั้นมีความจำเป็นถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ได้นะมันจะเกิดเป็นธรรมอันหนึ่งที่พุทธเจ้าว่า พอแล้วที่จะเบื่อหน่ายพอแล้วที่จะคลายกำหนัด พอแล้วที่จะปรารถนาในการที่จะเกิดในที่ไหนๆเพราะไปเกิดแล้วก็ต้องพบกับ แก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจอันเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลงคงที่เลย หลายเรื่องญาโยมอย่างเช่นคนร้องไห้ใช่ไหม เสียงร้องไห้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ นะคนร้องไห้ เด็กก็เป็นเสียงอย่างนี้และน้ำตาของคนมีรสเค็มใช่ไหม เลือดของคนไม่ว่าจะ นับถือศาสนาใดก็ตามมีสีแดงใช่ไหม ในสิ่งเหล่านี้ที่มาเรามีเหมือนเหมือนกันมีตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนเหมือนกัน พระเจ้าว่าก็มีพบอริยสัจสี่เหมือนกัน เป็นอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปฏิสมุปบาทเหมือนกันอย่างเงี้ย ถ้ามีตาแล้วความรู้สึกนึกคิดสุขทุกข์เฉยๆก็จะเกิดขึ้นจากการที่มีตาได้เห็นรูปเนี่ยไหม มันก็เป็นของมันโดยธรรมชาติอย่างนี้แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็คงที่ของมันกับสภาวะที่มีการเกิด แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปโดยประการอื่นซึ่งก็เป็นเรื่องคงที่อีกนะ ฉะนั้นจึงฝากญาติโยมทั้งหลาย เนื่องด้วยในเทศกาลพรรษานั้นก็มีการให้พระภิกษุสงฆ์ได้มีโอกาสบำเพ็ญสมณพราหมณ์อยู่กับที่บำเพ็ญสมณธรรมนะ อยู่กับที่นะไม่ต้องไปที่อื่นล่อนเล่ ก็จะทำให้เกิดการเจริญสมถภาวนาได้ดีขึ้นได้ศึกษาคำสอนได้อ่านพระไตรปิฎกการศึกษาพระธรรมวินัยได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่จะผ่าน เนี่ยใครจะไปห้ามมันได้ว่าโอ้ขอวันพรุ่งนี้อย่าเพิ่งมีเลย นะ ขอให้วันนี้อยู่อย่างนี้ก่อนก็ไม่ได้เนี่ยมันก็คงที่มันก็เป็นของมันอย่างนี้ กลางคืนกลางวันก็เป็นอย่างนี้นะใครจะไปห้ามก็ไม่ได้ เอาเอาหยุดนาฬิกาเอาถ่านออก ถ่านนาฬิกาไม่เดินแต่วันเดือนปีก็เดินเหมือนเดิม เราจึงบอกว่านาฬิกาหยุดแต่วันเวลาก็ไม่หยุดใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็ถือโอกาสฝากญาติโยมนะผู้ที่ชอบฟังธรรมะ การฟังธรรมะเป็นการสร้างเสริมอาหารทางปัญญาให้กับตัวเรา เพราะธรรมะถ้าเรารู้แล้วจะมากำจัด ความคิดของเรานะมากำจัดการประพฤติของเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ให้อยู่ในร่องในรอยแห่งศีลธรรมนะ ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้มันจะหลุดออกไปเรื่องของ อกุศลกรรมมีแต่ผิดศีลผิดธรรมอย่างเงี้ย อันธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเอามา ใช้ในชีวิต ได้อย่างดีแล้วก็ ใจทางฆราวาสแม้แก่บรรพชิตก็สามารถพ้นจากทุกข์ได้ ขอโมอนุโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีโพสต์เข้ามาสามท่านที่เห็นแชทขึ้นนะมี นะคุณประเสริฐสายแววนะก็ขอโมทนา ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญในธรรมที่ยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร